เขาบอกว่าการที่เราเป็นเจ้านายเนี่ยบางทีชีวิตมันสบายเหลือเกิน มีทุกอย่างเพียบพร้อม
อ๋อ
ทูลกระหม่อมรู้สึกยังไงกับประโยคนี้พระพุทธเจ้าค่ะ
รู้สึกว่าตลกดี เพราะว่าชีวิตฉันเนี่ย ถูกปลูกฝังตั้งแต่เด็กว่าเกิดเป็นเจ้า ต้องรับใช้ประชาชน
พระพุทธเจ้าค่ะ
แล้ว ท่านก็ใช้มาตั้งแต่เด็กคือว่าที่เริ่มออกเยี่ยมราษฎร ไปอยู่หน่วยแพทย์ของท่านเนี่ยดูแลประชาชนเนี่ยท่านให้เริ่มตั้งแต่อายุ 14แล้วก็การเรียนนั้นก็เลยกลายเป็นว่าต้องเรียนพิเศษกลางคืน
พระพุทธเจ้าค่ะ
คือต้องทำงานถวายก่อนแล้วเรียนพิเศษกลางคืน
พระพุทธเจ้าค่ะ
ทำอย่างนี้มาจนจบปริญญาเอก ซึ่งมันยากเพราะเวลามันน้อยและเวลาพักก็น้อยพอเรียนพิเศษกลางคืนเข้ามันก็ง่วงอ่ะ บอกตรงๆว่าง่วง เพราะว่าเหนื่อยมาทั้งวันแล้วก็ยังมาต้องเรียนอีก
พระเจ้าค่ะ
ก็ แต่ก็ทำก็เข้าใจ ทูลหลวงพ่อสมเด็จแม่ว่าท่านหมายความว่ายังไง ว่าทำไมต้องทำงานต้องมีหน้าที่เข้าใจได้ยิ่งเดี๋ยวนี้นี่อายุมากขึ้นแล้วนี่ยิ่งเข้าใจพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จมากเลย
เข้าใจว่าอย่างไรบ้างพระพุทธเจ้าค่ะ
เข้าใจว่า เป็นเจ้านี่ เราต้องบำเพ็ญบารมี อาจจะเป็นทานบารมี ก็ได้ส่วนใหญ่เป็นทานบารมีคือว่าให้ทานให้ความสุขกับราษฎรที่ทุกข์ยาก ให้ความสุขยังไงเช่นเขาป่วยก็รักษา เขาไม่มีอาชีพทำ ก็นำมาอบรมให้มีอาชีพทำ เขามีปัญหาทางเกษตรกรรม เช่นว่าน้ำไม่พอก็คือพระเจ้าอยู่หัวทรงสร้างเขื่อนให้เขาต้องบุกไปดูพื้นที่แล้วบุกว่าจะทำเขื่อนตรงนั้นตรงนี้ ราษฎรถึงจะมีน้ำใช้ นี่คือ พระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จทรงทำอย่างนี้มา60 ปี
พระพุทธเจ้าค่ะ ทุกวันนี้เวลาทูลกระหม่อมเสด็จไปเยี่ยมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่โรงพยาบาลศิริราช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีโอกาสตรัสเรื่องอะไรบ้างเป็นพิเศษไหมครับพระพุทธเจ้าค่ะ
คือตอนนี้ฉันมาทำพอสวหรือแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มาทำได้ปีกว่าแล้วเกือบ2 ปีแล้ว
พระเจ้าค่ะ
ก็ส่วนมากทูลหลวงพ่อท่านจะทรงถาม ว่าไปพอสวครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง ราษฎรที่เจ็บป่วยมากไหม และชาวพอสวเนี่ย in good spirit หรือเปล่า ท่านถามทุกครั้งไปจังหวัดไหนอำเภอไหนตำบลไหนปัญหาของอำเภอนั้นตำบลนั้นคืออะไร ท่านถามตลอดเวลาคือ ถึงท่านจะ83แล้วเนี่ย ท่านพระสมองท่านยังแอคทีฟมาก
ตรัสว่า in good spirit ใช้คำนี้เลยเหรอ
ใช้คำนั้นนะ
แปลว่าอะไรครับพระพุทธเจ้าค่ะ
หมายความว่า ยังสามัคคีกัน ทำงานกันด้วยใจเบิกบาน คือฉันสอนชาวพอสวเสมอว่าทำงานนี่ต้องทำงานแบบไม่ทุกข์ ไม่ใช่ว่าเจอคนไข้ที่ แบบต่อล้อต่อเถียง แล้วเกิดหงุดหงิดขึ้นมาอะไรอย่างนี้บอกเขาไม่ได้ก็บอกเขาไม่ได้เราเป็นหมอ ต้องรู้จักว่าจรรยาบรรณแพทย์คืออะไร คือคนไข้เนี่ยเขาเจ็บเขาป่วยมาเนี่ยแน่นอน ที่เขาจะอารมณ์ไม่ดี เราต้องรับตรงนั้นได้ถ้าเราจะใช้อาชีพเป็นหมอ แล้วก็บอกเขาด้วยว่า รับมาแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องแบกไว้นะบอกกับชาวพอสว วางไปเลย
พระพุทธเจ้าค่ะ
จบ ก็บอกเขาอย่างนั้น
วัยรุ่นปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่จะได้มีโอกาสเห็นโครงการหรือว่างานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผ่านทางเพลงสรรเสริญก่อนหนังจะฉายส่วนใหญ่วัยรุ่นจะไปดูหนังกันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ค่ะค่ะ
เห็นโครงการมากมายตั้งแต่ท่านยังเยาว์วัยจนถึงปัจจุบัน แต่คงเชื่อว่าน้อยคนจะได้มีโอกาส ตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่ทูลกระหม่อมเองได้มีโอกาสตามเสด็จบ่อยครั้งมาก
ค่ะ ตามตลอด
วูดี้อยากจะรู้ความรู้สึก อยากจะให้ทูลกระหม่อมทรงเล่าให้เห็นภาพเลยว่าพระองค์ท่านเนี่ย ทรงงานนานขนาดไหนได้ข่าวถึงตี 4 ตี 5ตอนเช้าเลยเหรอพระพุทธเจ้าค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่า ท่าน ทรงงานเนี่ย ท่านตรากตรำมากนะแต่ก่อน อย่างสมัยก่อนเนี่ยท่านเยี่ยมหมู่บ้านชาวเขาเนี่ยแถวเชียงใหม่เนี่ยบางครั้งไม่มีทางรถ เดินข้ามเขา
โอ้
บางทีเดินข้ามเขา 7-8 ลูก เคยตามเสด็จแล้ว พอดีฉันเองอยู่หน่วยแพทย์ ก็ต้องใส่เป้เนี่ย เอายาใส่เป้เพราะว่าไปถึงแล้วออกหน่วยแพทย์เนี่ย
พระพุทธเจ้าค่ะ
ก็ ต้องให้ยาได้ ก็แม้ ตอนนั้นยังอายุน้อยหน่อยคือยังสาวอยู่ รู้สึกว่าแหมมันลำเค็ญเจอหมู่บ้านแรกนี่แม่อยากให้คนป่วยเยอะๆจะได้ออฟโหลด
<laughs> เอาออกจากกระเป๋า
ไอ้ยาจากที่ยากนี่เพราะมันหนัก14 กิโลที่แบกไป
โอ้เจ้าค่ะโอ้
ค่ะ
โหในขณะเดียวกันเวลาเห็นเพลงสรรเสริญ
ตามเสด็จตอนนั้น
ในโรงหนัง เวลาท่านทอดพระเนตรเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างพระพุทธเจ้าค่ะ
ใช่ ค่ะ ก็รู้สึกว่าพูดตรงๆว่ารู้สึกว่า มัน ก็ทำให้ได้เห็น ภาพชีวิตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อย่างละนิดอย่างละหน่อย คิดว่าน้อยเกินไป
พระพุทธเจ้าค่ะ
แล้วก็ ยัง กลุ้มใจอย่างว่า เด็กรุ่นใหม่ อายุ20เนี่ย ไม่ค่อยรู้แล้วว่าพระเจ้าอยู่หัวทำอะไร
พระพุทธเจ้าค่ะ
คือ ไม่ได้พูดว่า จะโปรโมทเจ้าว่าตัวเองเป็นเจ้าไม่ใช่
พระพุทธเจ้าค่ะ
แต่ว่า อยากให้ ทูลหม่อมพ่อได้รับความยุติธรรม